สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็จะมาอยู่กับเกม Minecraft กันนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะทำปืนกลใหญ่นะครับ ก็เป็นปืนกลนะครับ ส่วนมาก ก็จะรู้ว่าการทำปืนกล ทำปืนกลไม่ได้นะครับ ส่วนมากจะไม่รู้วิธีการทำปืนกลนะครับก็จะรู้วิธีการทำแต่ปืนใหญ่ธรรมดานะครับ วันนี้เราก็จะมาทำปืนใหญ่ให้ดูกันนะครับปืนกลรัว แล้วก็ต้องใช้น้ำ ที เอ็น ที แล้วก็เลสโตน แล้วก็ใช้บล็อกแล้วก็แผ่นเหยียบแล้วเราก็จะใช้ สวิตช์ที่เป็นสองอันอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ต้องใช้สวิตช์ ไม่ต้องแล้วเราก็ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับผมจะใช้เป็น ดินแทนละกันแล้วก็ เราต้องใช้รั้วรั้วสีไหนก็ได้นะครับแบบนี้ ผมจะใช้สีขาวนะ แล้วก็ต้องวางบล็อกนี่สามบล็อก แล้วก็ต้องวางบล็อกดิน แล้วเราก็ต้องนั่งนะครับ ถ้าเราไม่นั่งครับมันก็จะเป็น บล็อกดินต้องวางตรงนี้ ถ้าเราไม่วาง ถ้าแบบ เราไม่นั่งนะครับมันก็จะเข้าไปแบบนี้ ถ้าเรานั่งลงมันก็จะสามารถวางได้นะครับ แล้วเราก็มาขุดบล็อกนี่ บล็อกดินออกวางรั้ว ก็ใส่แผ่นเหยียบที่ตรงนี้นะครับ พอใส่เสร็จแล้วเราก็ต้องใส่ ที เอ็น ที เข้าไปไง อ๋อเป็นอะไรเนี่ย ผมก็จะใส่อย่างละหกสิบสี่นะ แล้วก็ต้องใส่เข้าไปให้หมดก็ได้ ใส่กี่อันก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหกสิบสี่ ไม่จะต้องหกสิบสามเราก็สามารถใส่เข้าไปหนึ่งอันได้ เราต้องใส่เข้าไป ทั้งหกเลยนะครับ อ่าครับ พอเรา ใส่ครบหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ จะไป แล้วก็ใส่น้ำตรงนี้นะครับ พอเราใส่น้ำแล้ว เราต้อง ใช้เลสโตนเนี่ย นั่งลงแล้วก็ วางใส่ทั้งสาม แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่บล็อกนะครับ แล้วก็จะไปวาง สวิตช์ ที่ทำให้ วงจรไฟเนี่ยรวนนะครับ เราต้องวางคนละที่นะครับ วางคนละทางแบบนี้ ถ้าเรา วางที่ทางเดียวกันเนี่ย มันก็จะไม่รวนให้นะครับ แล้วเราก็ต้องใช้สวิตช์ ถ้าทำไม่ได้เราก็ต้อง ตีเลสโตนนี่ออกแล้วเราก็ต้องทำใหม่นะครับ แล้วก็ต้องกดสองครั้งนะครับ เพื่อต้องใช้ความเร็วนะครับ แล้วพอเป็นแบบนี้แล้ว เราก็จะต้องมานั่ง ข้างบนตรงนี้ แล้วก็ นั่งลงพอดีนะครับ แล้วก็จะไม่ใช้เป่านะ เพราะว่า มันต้องใช้ความเร็วอะ พอเรา ทำ แบบนี้นะครับ มันก็จะ แล้วก็ต้องยืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้ว ที เอ็น ที ก็จะยิงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมด หกสิบสี่ ทั้งหมดนะครับ มันก็จะกระตุกนะครับ อ่าครับ ที เอ็น ที ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ บางครั้งตรงนี้นะครับ ก็จะ พังบ้างไม่พังบ้างนะครับ แล้วก็ตีไฟออกก่อน เนี่ยครับ ดู ดูจากอนุภาคนะครับ ที ที ก็กระเด็นมาไกลเหลือเกินนะครับ เห็น เห็นไหมครับ นู่นนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นปืนกลที่ ยิงแรงเหมือนกันนะครับ ดูดิครับ แล้วก็สามารถทำใหม่ได้ แล้วก็แค่ ตีเลสโตนตรงนี้ออก ตีตรงนี้ออก แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมกันเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาจะกด เวลาจะกดสวิตช์เราต้องใช้ความเร็วนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็ ต้องมาตีออกนะครับ อ๋อ มันเป็นอะไรเนี่ย ทำยาก ก็ค่อนข้างทำยากนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็สามารถใส่ N ที เอ็น ที เนี่ย ไป อย่างละอันก็ได้นะ แต่ว่าเราต้อง ยิงทั้งหมดนะ เห็นไหมครับ ก็ น่าจะ เป็นแบบนี้แหละครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ขอตัวลาก่อนละครับ บ๊ายบายครับ